กมญี่ปุ่นกับโปแลนด์นะครับ ทำไมภาพพื้นหลังยังไม่ได้นะครับ เอ๊ะ ภาพพื้นหลังหายไปไหน สร้างไฮไลท์ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Thailand Volleyball นะครับ แอดมินนะครับ วันนี้จะมาคุยกัน หลังจาก เอ่อที่แข่งไปแล้วนะครับ เสร็จไปแล้ว โปแลนด์ได้อันดับที่ สาม ของรายการแข่งขัน วี เอ็น แอล ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ดีใจกับโปแลนด์ด้วยนะครับ ญี่ปุ่นก็เล่นไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ เหมือนเมื่อวานนี้เลย เหมือนองค์ไม่ลงนะครับ เสียดายมากๆเลยครับผม การแข่งขันก็จบอันดับที่สามไปแล้วสำหรับโปแลนด์ในค่ำคืนนี้ ทีนี้เราจะมาดูผลการแข่งขันของบราซิลแล้วก็อิตาลีกันคืนนี้แหละตีหนึ่ง เพื่อนคิดว่าวันนี้ญี่ปุ่นเล่นยังไม่ค่อยดีใช่ไหมครับ เหมือนเล่นกับอิตาลีเมื่อวาน เหมือนเล่นยังไม่สุดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เล่นยังไม่ค่อยแบบเล่นไม่ออกหรือเปล่า อาจจะเป็นเพราะอาการเหนื่อยล้าจากการแข่งขัน แล้วก็หมดพลังอย่างนี้แหละครับ เสียดายอีกนิดเดียวญี่ปุ่นก็จะได้เข้าชิงกับ แต่ไม่เป็นไรได้ที่สี่แล้วก็โอเคแล้ว ปีที่แล้วญี่ปุ่นได้อันดับที่เข้าได้อันดับที่สองได้เข้าชิง ปีนี้ไม่ได้เข้าชิง ดีใจกับโปแลนด์เพราะว่าโปแลนด์ก็ถือว่ามาไกลมากเข้าชิงอันดับที่สามแล้วก็ได้ได้อันดับที่สามเลยนะครับ เราเห็นฟอร์มการเล่นของโปแลนด์วันนี้เป็นฟอร์มที่ดีเลยนะ แล้วก็แต้มแต้มแบบนำญี่ปุ่นไปเยอะเลยนะครับ ก็เปิดมาอันดับแรกก็ชนะญี่ปุ่นไปเลยนะครับ ก็ดีใจกับโปแลนด์ด้วยที่โค้ชเขาอ่ะเอ่อสามารถทำได้นะครับ โค้ชเขาก็คือ สามารถทำได้สเตฟานีทำให้ทีมโปแลนด์มาไกลขนาดนี้ มาถึงอันดับที่สามของรายการ วี เอ็น แอล นะครับ แล้วก็โค้ชสเตฟานีเนี่ยเขาเคยคุมทีมชาติของทีมชาติเกาหลีใต้มาก่อนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆ ตอนนั้นเขาคุมตอนที่อยู่ช่วงของยุคคิมนะครับ ยุคคิม สวัสดีครับ Stop War and Violence Stop War and Violence Where you come from my friend ThailandVolleyBallfever Stop War and Violence Yes, stop by violence. สวัสดีครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้เราดูการแข่งขันของญี่ปุ่นแล้วก็โปแลนด์เป็นยังไงบ้างครับ ใครได้ใครได้ดูบ้างวันนี้ ญี่ปุ่นเล่นไม่ออกแล้วก็โปแลนด์คว้าอันดับสามของรายการ วี เอ็น แอล ไปนะครับเพื่อนๆ วันนี้เราดีใจกับโปแลนด์ด้วย เพราะว่าโค้ชเขาเก่ง แล้วก็นักกีฬาก็เก่งด้วยนะครับ Hello J Hello J G where you come from? You from Thailand or you from Are you from Asian Are you from somewhere in the world? สวัสดีสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ ใครรอดูการแข่งขันของบราซิลแล้วก็อิตาลีคืนนี้ตีหนึ่งคู่สุดท้าย คุณคิดว่าใครชนะครับคืนนี้ แอดนะครับให้ คือตอนแรกก็ปีที่แล้วเราเชียร์อิตาลีใช่ไหมปีที่แล้วเชียร์อิตาลีแต่ปีนี้ก็คืออยากจะเชียร์ของบราซิล ก็คือบราซิลมาดีฟอร์มดี ผมว่าบราซิลมีโอกาสชนะเหมือนกันปีนี้ บราซิลชนะอิตาลีปี สองพันยี่สิบสอง คู่ชิง ทีนี้มาปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย เราไม่รู้ว่าอิตาลีจะสามารถชนะบราซิลได้หรือไม่ครั้งนี้ ข้อความนี้ถูกระงับเพื่อการตรวจสอบดูข้อความ Can you say and จริงหรือมาสิ ส่วนมากคนที่เข้ามาดูเป็นคนไทยหรือเป็นชาวต่างชาติครับ ทำไมทำไมได้เข้าไปอยู่ต่างประเทศ That's mean hello friends. Hello my friend Daydreaming. Hello from Thailand. สวัสดีครับ How are you today? Now we at uh, ten eleven ten eleven ten eleven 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 o'clock twenty-seven in Thailand. Yes, from Indonesia. We looking, we talking about the match of volleyball V N L twenty twenty-five and the match from Japan and Poland. Poland was uh, win for third runner up, third runner up. Yeah, I say right. Third runner up for V N L twenty twenty-five and winning and women winning. I talking about the match in V N L twenty twenty-five. And tonight about one A M Thailand, about make about one two one hour, one and a half hour, one and a half hour, one and a half hour ใช่ไหมก็จะเป็น Italy and Brazil for champion V N L twenty twenty-five.
วันนี้เราเห็นการแข่งขันของญี่ปุ่นกับโปแลนด์พูดต่อก่อนนะแล้วก็โปแลนด์เนี่ยเล่นดีแล้วก็ดีใจด้วยที่ได้ที่สามในปีนี้นะครับ แล้วก็มาไกลมากญี่ปุ่น ฟอร์มยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เล่นไปก็คือเล่นอาจจะด้วยหมดแรงแล้วก็เปลี่ยนตัวนักกีฬามากมายนะครับ Hello anyone say hello to me say hi to me from the abroad from Indonesia from Singapore from Hong Kong from China from anywhere you can say hello to me for Thailandvolleyballfever. Stop the war and violence Mister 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 อะไรเนี่ย Mister เจ จี คืนนี้เราจะได้ดูคู่ชิงแน่ๆครับเพื่อนๆ คู่ชิงแน่ๆ คู่ชิงแน่ๆ เราจะต้อง เราจะต้อง เชื่อว่าบราซิลชนะ ผมเชียร์บราซิลนะครับ ใครเชียร์บราซิลก็ยกมือขึ้นหน่อย ก็บราซิล เราเห็นบราซิลเนี่ยเป็นแชมป์ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ปี วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสอง บราซิลชนะ ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นตุรกี ปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นอิตาลี ปี สองพันยี่สิบห้า เรายังไม่รู้ว่าใคร แต่ว่าผมเชียร์เป็นบราซิลเหมือนเดิมนะครับ ปีที่แล้วเราเชียร์อิตาลีให้ชนะเป็นแชมป์แล้วก็ชนะแล้ว ปีนี้เราเชียร์เป็นบราซิลชนะ เพราะว่าฟอร์มการเล่นของบราซิลนี่ดี เพราะว่าปี สองพันยี่สิบสอง อิตาลีชิงกับบราซิล ตอนนั้นก็สูสีกัน คือมันใครชนะก็ได้อะเพราะว่ามันแต้มมันแค่แบบห่างกันแค่หนึ่งแต้มเองเท่านั้นนะครับ ตอนที่ชิงกันตอนที่ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วบราซิลชนะ คือมันมันแฟร์ทั้งสองเลยเลยก็คือแต้มสุดท้าย สิบห้า สิบเจ็ดนี่ก็คือเอ่ออีโกนูคือตบไปแล้วก็เลือดอาบเพราะตบไปโดนเล็บนะครับ แล้วก็ปีนี้เราก็จะเห็นว่าอีโกนูก็มาเต็ม แล้วก็บราซิลก็ดี สองคนนี้ใครชนะก็ได้แต่เราเราเราอยากให้บราซิลชนะ เพราะว่าในรายการนี้ปี วี เอ็น แอล อิตาลีถ้าเกิดว่าสามารถชนะ วี เอ็น แอล ปี สองพันยี่สิบห้า ได้ คือผมจะให้เป็นทีมที่ดีที่สุดอันดับโลกเลย เพราะว่าอิตาลีเนี่ยปี สองพันยี่สิบสี่ ชนะ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ ชนะโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ด้วย มันเป็นช่วงโอลิมปิกพอดี วี เอ็น แอล แล้วก็โอลิมปิก แล้วถ้ามาชนะ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า เนี่ยก็คืออิตาลีก็คือเป็นทีมที่แบบเราน่าที่จะพัฒนาไปการบอลทางอิตาลีนะครับ ผู้เล่นตัวสูงแล้วก็อิตาลีเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ที่แบบเล่นบอลสูตรดีนะครับ แล้วก็ตัวเขาสูงด้วย แล้วก็มีมีมือตบที่ฉมังด้วยก็คงจะเป็นอีโกนูที่ผมชอบมากๆเลยเป็นแบบอย่างในการตบ แล้วก็เขาจะถอยบอลเขาจะถอยตัวเองออกนอกสนาม แล้วก็ตบบอลได้แบบได้แต้ม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ส่วนคืนนี้เราจะดูว่าฟอร์มของใครจะ ผมเชื่อว่าน่าจะสูสี เพราะว่าใครชนะก็ได้ เพราะว่าคือมันดีจริงๆ ทั้งสองทีมมันเป็นคู่ที่แบบชิง สองพันยี่สิบสอง แล้วไปชิง สองพันยี่สิบห้า นี้ ใครก็ชนะก็ได้ Anyone can win Italy or Italy or Brazil can win for V N L twenty twenty-five because their match is very very good, very good player. Yeah, I love it. I love it มากๆ ฉันชอบมากๆเลย So we're waiting about one half hour to watching V N L twenty twenty-five นะครับ แล้วก็เหลืออีกชั่วโมงหนึ่งนะครับ แล้วก็โปแลนด์ก็วันนี้ก็เล่นดีได้ชิงได้ที่สามนะครับ อืม ที่สามรายการ วี เอ็น แอล แล้วก็อาจจะมีการมาเก็บตัวที่ประเทศไทยในเดือนสิงหาคม อีกไม่กี่วันก็จะเดือนสิงหาคมแล้วอีกน่าจะประมาณเดือนหน้าแล้วนะครับ เดือนหน้า วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด อีกไม่กี่วันก็สิ้นเดือนแล้วนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เราก็จะเห็นการแข่งขันของ วี เอ็น แอล ที่จะมาแข่งใน เอ้ย ไม่ใช่ วี เอ็น แอล ชิงแชมป์โลกที่จะมาแข่งในประเทศไทยนะครับ Volleyball World Championship twenty twenty-five we making the host in Thailand Bangkok Phuket เชียงใหม่ and นครราชสีมา คืนนี้เรารอติดตามในการแข่งขัน วี เอ็น แอล ก่อนที่จะแข่งขันที่ตีหนึ่งตรง ใครดูนะครับ วันนี้ตีหนึ่งเชียร์บราซิลเข้าไปนะครับ เราก็จะเห็นการจบแมตช์ของบราซิล บราซิลตีดีมากเมื่อวานนี้แข่งกับญี่ปุ่น แล้วก็ญี่ปุ่นก็เล่นได้ดีแต่พอเซตที่ห้าก็หมดแรงนะครับ ก็แพ้บราซิลไป สิบห้าต่อแปด นะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายสำหรับญี่ปุ่น แล้วก็วันนี้ก็มาแพ้โปแลนด์ไปก็ได้อันดับที่สี่ไปนะครับ แล้วก็โปแลนด์ก็คว้าอันดับที่สามในรายการ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า นี้ก็ถือว่าทำได้ดีและมาไกลมากๆสำหรับโปแลนด์ เราก็จะเห็นการแข่งขันของทั้งหมดทั้งสองทีมนะครับ เอ่อ ญี่ปุ่นตอนแรกเนี่ยเล่นเล่นมาเรื่อยๆเล่นมาเรื่อยๆนะครับ ก็เราก็เห็นญี่ปุ่นพัฒนาการมาเรื่อยๆ แต่ยังอาจจะขาดประสบการณ์ในในในการแข่งขัน ถึงแม้ว่าจะมีความอยากที่จะชนะ แต่ว่าประสบการณ์สำคัญมาก เราเห็นในการแข่งขันกับเอ่อบราซิลนะครับ แล้วก็คืนที่เราดูนะครับ ถึงตีสี่แข่งสองชั่วโมงกว่านะครับเพื่อนๆ เราก็ลุ้นว่าเราอยากให้ญี่ปุ่นชนะ เผื่อจะได้เข้าไปชิงกับอิตาลีอีก แต่ผลปรากฏว่าบราซิลเล่นดีมากๆ เล่น เล่นแบบมั่นใจไม่กลัวนะครับ แล้วก็ญี่ปุ่นหมดแรงทำให้พ่าย ในส่วนของบราซิลไปเมื่อคืนนี้ แล้วก็คืนนี้เราจะเห็นการชิงกับบราซิลกับอิตาลีครั้งที่สองนะครับ บราซิลกับอิตาลีเนี่ย ล่าสุดที่ชิงกันก็จะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ จนถึง สอง สองพันยี่สิบสอง แล้วก็มา สองพันยี่สิบห้า สามปีแล้วนะครับ ดีใจด้วยที่สามารถเข้าชิงในรายการ นี้ได้นะครับ เพื่อนๆครับ ใครรอดูรายการแข่งขัน วี เอ็น แอล ปี สองพันยี่สิบห้า แมตช์สุดท้าย คืนนี้ตีหนึ่ง มีใครชมบ้างครับ ผมก็รอนะครับ ต้องดูในแอปพลิเคชันเท่านั้นนะครับ ใครที่ยังไม่ได้สมัครแอปก็ต้อง ต้องดูใน ที่มันมีลิงก์ ไม่รู้ว่าเขาจะแชร์ลิงก์หรือเปล่านะครับ เพื่อนๆ แต่คืนนี้เราก็จะติดตาม เมื่อคืนนี้เราก็นอนไปประมาณตีสี่ คืนนี้ก็คงจะ ได้เห็นการแข่งขันอีกนะครับ เราเชื่อว่า ทั้งสองทีมมีโอกาสชนะ ใครก็ได้ชนะ เพราะว่าเป็นทีมที่ระดับ World Class บราซิลก็ได้แต่เราอยากให้บราซิลชนะปีนี้นะครับ แต่ถ้าอิตาลีชนะก็ไม่เป็นไร เพราะว่าอิตาลีก็เล่น ดีมากนะครับ ทีนี้ไทยก็จะพัฒนาวอลเลย์บอลให้ดีขึ้น นะครับ ผ่านการ เขาเรียกว่าดูสองทีมนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ในการเล่นบอล แล้วก็การตีบอล ความมั่นใจ การ สูตรบอลนะครับ ก็เอามาผสมในความเป็นไทย เพื่อที่เราจะเข้าไปรอบลึกให้ได้ที่สุด หรือรอบชิงก็ได้ จะเป็นตัวอย่างให้กับคนไทยมากๆเลยนะครับ คืนนี้เรารู้ผลกันแน่นอน ใครเชียร์บราซิลอยู่ข้างผมเลย ใครเชียร์อิตาลีเรา อยู่ข้างอิตาลี แต่ผมเชียร์บราซิล คือใครก็ได้ สามต่อสอง เซต แข่งทั้งหมด ห้า เซตแน่ๆคืนนี้ เพราะว่าเราย้อนกลับไปดู ล่าสุดที่เขามีการชิงกันปี สองพันยี่สิบสอง ใช่ไหม เราก็เห็นการแข่ง ปี สองพันยี่สิบสอง นี้เขาแข่งกันนะครับ ก็บราซิลกับอิตาลีก็ สูสีกันมาก ชนะแพ้สลับกันเล่น ห้า เซตนะครับ แล้วก็ เซตสุดท้าย เซต เซต เซตสุดท้าย เซตสุดท้ายที่เขาเล่นกัน เซตที่ห้านะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ชิงกัน แล้วบราซิลชนะไปก็คือ สิบห้าต่อสิบเจ็ด ก็คือแค่ลูก แค่ลูกเดียวต่างกันแค่ห่างกันแค่ลูกเดียวเอง ซึ่งมันสูสีกันมาก ใครชนะก็ได้ เพราะว่าเป็นเกมที่ น่าดู เป็นเกมที่แบบคู่สมมง คู่ชิง คู่ ชิงกันนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นคืนนี้เราก็ดีใจด้วยสำหรับการแข่งขันของ วี เอ็น แอล เราเห็นการ เราก็รอดตกชั้นมาแล้ว แล้วก็ไทยก็ถือว่ามีการพัฒนานะครับ แต่มันก็ต้องมาปรับมาเปลี่ยน คือปีนี้เป็นถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ชัยชนะมากมาย แต่เราก็เห็นแฟนคลับของวอลเลย์บอลของไทยเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆ แล้วก็รวมถึงตัวเราก็รู้สึกว่าเออไทยนั้น เล่นอาจจะแบบไม่ถูกใจเรา แต่ว่าเราก็ยังเชียร์ที่จะให้กำลังใจเขาจนเขาสามารถรอดตกชั้นได้ คือผมชอบทีมไทยเพราะว่า ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้แบบชนะ แต่ว่าเราก็ได้ใจแฟนๆวอลเลย์บอลนะครับ แล้วทีนี้เราก็ต้องมาเตรียมทีมใหม่ ถึงบอกว่าเมื่อวานนี้ผมได้พูดเกี่ยวกับเอ่อบราซิลแข่งกับญี่ปุ่นเนี่ย ความแตกต่างก็คือประสบการณ์ ประสบการณ์ของบราซิลกับญี่ปุ่นเนี่ยต่างกัน เราจะเห็นระดับ World Class ที่เขาตี พลังงาน Energy โดยเฉพาะกล้องมันจะจับไปที่บุคคลบุคคลกาเบรียลอย่างเงี้ยนะเขาแบบโอ้โหพลังงานแล้วแบบ น่าเอาจริงเอาจังตลอดเวลา เพราะฉะนั้นไทยต้องมีความแบบเอาจริงเอาจัง แล้วก็ ฉันพร้อมที่จะตีตลอด ฉันพร้อมที่จะก้าวไปตลอดนี่คือสิ่งที่บราซิลให้เมื่อคืนนี้นะครับ ดูถึงตีสามตีสี่เลย และคืนนี้เราจะเห็นบราซิลกับอิตาลี ใครรอชมคืนนี้ก็คือได้เลยเจอกันนะครับเพื่อนๆ ใครเชียร์บราซิลมาฝั่งผมเลย นะครับ เราก็จะพัฒนาวอลเลย์บอลวงการ ไปเรื่อยๆนะครับ เราเชื่อว่าพัฒนาการของไทยเนี่ยจะดีขึ้น แล้วได้ประสบการณ์ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ทำให้น้องๆเก่งขึ้นในการโต้ตอบ กระดูกมันยังไม่แข็งพอที่จะต่อต้านกับ ทีมใหญ่ๆนะครับ เพราะว่าทีมใหญ่ๆอย่างเช่น อิตาลีบราซิลเนี่ยเขามีประสบการณ์เยอะแล้วเขามีตัวเล่นที่สูงและเขาตบแรงและเขามีการบล็อกที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มีข้อดีของเราเล่นเร็ว เล่นบอลสลับเล่นบอลสูตรของเราซึ่งไม่มีทีมไหนในโลกทำได้ แล้วเราก็ต้องปรับเปลี่ยนตรงนี้แล้วก็ใส่ความเอาจริงเอาจังใส่ พลังงานของเราไปให้เพิ่มนะครับ ไม่ drop นะครับผม แต่คืนเมื่อวานนี้เราเห็นพลังงานของอิตาลีไม่ใช่อิตาลีเราเห็นพลังงานของญี่ปุ่นเนี่ย drop ลงไปเลย เพราะว่าอิตาลีเหมือนเหนื่อย แล้วก็โค้ชก็เปลี่ยนตัวเอาผู้เล่น คนใหม่ๆเข้ามาพยายามที่จะเอาชนะแต่เราก็เห็นสีหน้านักกีฬาว่าโอ้คงไม่ไหวแล้วแหละ คงจะจบแค่นี้จนถึงลากมาถึงวันนี้ที่ โปแลนด์ชนะคว้าอันดับสามไปได้ เราก็ ญี่ปุ่นก็ drop หมดพลังงานนะครับ ก็ถือว่า โปแลนด์ทำได้ดีนะครับ วันนี้ เดี๋ยวรอชม แมตช์ต่อไปตีหนึ่ง อีกแค่ชั่วโมงหนึ่งเอง ชั่วโมงยี่สิบนาทีเราก็จะเห็น วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า นะครับ ไทยของเราก็ มีความพร้อมหลายๆด้านในการจัดงานในครั้งนี้ก็เชื่อว่าเราจะสามารถทำผลงานได้ออกมาอย่างดีนะครับ แรกเราจะแข่งกับ น่าจะเป็นเนเธอร์แลนด์อียิปต์แล้วก็อีกอันนึงก็สวีเดนใช่ไหมครับ ที่เห็นไม่แน่ใจว่าผิดหรือเปล่าสี่ทีม แล้วก็สี่ทีมก็ตัดไป สิบหก ทีม สิบหก ก็ตัดไป แปด ขอให้ไทยเล่นใน ในรอบ ในรอบ สิบหก ทีมให้ได้เข้า แปด ทีมนะครับ ก็เชื่อว่าไทยจะสร้างผลงานแล้วก็ ให้ดีที่สุดนะครับผมก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ครั้งนี้แหละเป็นที่เราจะ เอาประสบการณ์ของ วี เอ็น แอล ปี สองพันยี่สิบห้า นี้มาใช้ในรายการระดับโลกนะครับ ที่แข่งในประเทศไทย นะครับ เดือนหน้าแป๊บเดียวเองนะครับเพื่อนๆนะครับ เอาล่ะอีกไม่กี่นาทีนะครับ อีกไม่กี่ชั่วโมง เราก็จะได้เห็นการแข่งขัน วี เอ็น แอล ปี สองพันยี่สิบห้า ว่าใครจะได้ชิงแชมป์ใครจะได้แชมป์ปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ แล้วก็ เอ่อ เราเชื่อว่าทั้งสองทีมนั้นเล่นอย่างน้อย ห้า เซตแน่นอน เพราะว่าเล่นดีทั้งสองทีมเลย ใครก็ได้ชนะเหมือนปี สองพันยี่สิบสอง เล่นสูสีกันชนะก็ได้ อิตาลีก็ได้ บราซิลก็ดีนะครับ สำหรับ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามช่องด้วยนะครับ ก็จะพยายามพัฒนาช่องในการที่จะทำช่องวิดีโอนะครับ ให้มีคุณภาพที่สุดนะครับเพื่อนๆ ใครเชียร์ทีมไหนโพสต์ลงได้เลยนะครับ เพื่อนๆยังไม่นอนใช่ไหมครับ ตอนนี้เวลาใกล้จะเที่ยงคืนแล้วรอชมตีหนึ่ง หรือเราจะคุยเรื่อง สถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้ ไม่ไว้ใจ เขมร เขมรก็ยังไม่หยุดยิง เราก็ต้อง ครับ เอาล่ะ ผมก็จะขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ เราก็คุยกันเพียงเท่านี้ก็ดีใจกับโปแลนด์ด้วยรอกันตีหนึ่ง วันนี้นะครับ อิตาลีแล้วก็บราซิล ใครจะได้เป็นแชมป์ผมเชื่อว่าบราซิลได้เป็นแชมป์แน่ๆ ฝากเพื่อนๆติดตามช่องนี้เลยนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับ Thank you so much for your subscribe, your share. Thank you all my friend. Thank you. Bye bye. See you again. Bye. Peter, how are you here?